สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นกลางเดือนพฤษภาคมแล้วค่ะ ก็เป็นช่วงฤดูของมะม่วงที่จะใกล้จะหมดลงแล้วนะคะ วันนี้เราก็เก็บมะม่วงน้ำดอกไม้มันสุกปักตะกร้อส่งให้กับแม่ค้าที่จะรับไปขายอีกทีค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้มันสุกปากตะกร้อ ลูกอวบอ้วนน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ลูกค้าที่จะมารับซื้อจากสวนของเราก็จะสั่ง บางคนก็จะสั่งแบบสุกปักตะกร้อ หรือบางคนก็จะสั่งแบบแก่จัดแต่เอาลูกดิบค่ะ แล้วก็เก็บให้ได้หลายแบบเลยค่ะ ขายมะม่วงน้ำดอกไม้มัน เราก็ขายมะม่วงแก้วขมิ้นด้วยค่ะ มะม่วงทั้งสองชนิดนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้ามากๆเลยค่ะ ช่วงนี้เราก็เก็บมะม่วงส่งให้กับแม่ค้าเจ้านี้ทุกวันเลยนะคะ เขาก็จะมารับถึงบ้านเลยค่ะ เราก็จะเก็บดิบด้วยค่ะ ดิบแก่จัดแล้วก็สุกปักตะกร้อผสมกันไปค่ะ ก็เป็นแม่ค้าที่จะมารับไปขายนะคะ เจ้านี้เราก็ส่งมายาวนานแล้วค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแม่ค้าประจำที่จะรับไปขายเลยนะคะ ก็ทำให้เรามีแม่ค้าที่จะรับซื้อเป็นที่แน่นอนค่ะ มารับถึงที่ทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ใส่ตะกร้าของเราให้ไปก่อนค่ะ เมื่อแม่ค้าขายหมดนะคะ เขาก็จะนำตะกร้ามาคืนเราเองค่ะ ส่วนราคาซื้อขายนะคะ เราก็ตกลงกันค่ะ ทั้งสองเจ้านะคะ ก็เป็นที่พอใจทั้งสองฝ่ายค่ะ เราจึงได้ทำการซื้อขายกันค่ะ เราก็จะทยอยเก็บส่งแม่ค้าเจ้านี้ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัมต่อครั้งค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ ก็จะมารับทีนะคะ แล้วก็เก็บไม่ต้องมากค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วยนะคะ แล้วก็มีรายได้แทบทุกวันเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าใครที่อยากจะปลูกมะม่วงแล้วอยากให้ขายได้ราคาดีนะคะ เราก็จะต้องเลือกชนิดของมะม่วงด้วยค่ะ ดูตลาดว่าลูกค้านะคะ ชอบทานมะม่วงชนิดไหนค่ะ นอกจากเลือกชนิดของมะม่วงแล้ว เราก็จะต้องดูที่รสชาติของมะม่วงค่ะ ว่ารสชาติ อร่อยถูกปาก คนซื้อหรือเปล่าค่ะ จะทำให้เราได้ขายได้ดีๆนะคะ มะม่วงตามท้องตลาดบางชนิดก็มีราคาถูกก็จริงค่ะ แต่ก็มีรสชาติที่ไม่อร่อยค่ะ คนซื้อก็ซื้อไปแล้วไม่ชอบรับประทานค่ะ ค่ะ ถ้าเราอยากปลูกมะม่วงแล้ว อยากที่จะมีตลาดรองรับดีๆนะคะ เราก็จะต้องเลือกชนิดของมะม่วง ให้ดีก่อนปลูกด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ